ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ให้เข้ากัน ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ ผัก พริกป่นน่าจะเผ็ด หมูคลุกฝุ่น หน้าตาน่ารับประทานมาก กินกับน้ำจิ้มแจ่ว สวัสดีค่ะ ทุกคน ครูวรรณนะคะครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ สำหรับวันนี้ครูวรรณก็จะมาทำอาหารอีกครั้งนะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แต่ว่ารสชาติอร่อยค่ะ รสชาติจะคล้ายๆกับลาบนะคะ เมนูนั้นก็คือเมนูหมูคลุกฝุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำกันเลยค่ะ ว่ามีวิธีทำอย่างไรนะคะ และก็มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นเนื้อหมูก่อนค่ะ หมูนี่เป็นหมู สันคอนะคะ เหตุที่เราใช้หมูสันคอเพราะว่าเนื้อมันจะนิ่มค่ะ แล้วก็มีหมูมันหมูปนอยู่บ้างค่ะ จะทำให้รสชาติของหมูอร่อยและก็นิ่มนะคะ เราจะมาหั่นหมู เป็นชิ้น บางๆยาวๆค่ะ เมื่อหั่นหมูเสร็จแล้วเราก็จะนำไปหมักค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เราจะหั่นให้หมดเลยค่ะ หมูที่ใช้นี่นะคะ ปริมาณ 300 กรัมค่ะ ทำไม่เยอะนะคะ เหตุที่ทำไม่เยอะเพราะว่า คนกินไม่เยอะค่ะ เมื่อหั่นเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาหมักค่ะ การหมักก็เราก็จะใส่ น้ำปลาลงไป นะคะ ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ต่อไปเป็นน้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ต่อไปเป็น น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสดีนะคะรสหมูนะคะ อย่างละ 1 ช้อนชาใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้านะคะ หรือว่าขยำค่ะ ให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะใส่ พริกป่นนะคะ พริกป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป แล้วเราก็จะใส่ น้ำเย็นลงไปสักเล็กน้อยนะคะ สัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ เราจะขยำแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ จะแช่ตู้เย็นหรือไม่แช่ก็ได้นะคะ แต่ว่าควรจะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แมงวันจะได้ไม่ตอม ต่อไปเราจะมาทำ น้ำจิ้มค่ะ ขณะที่รอ หมูหมักนะคะ มีต้นหอมค่ะ แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะคะ หั่นเป็นฝอยๆค่ะ เสร็จแล้วก็พักไปก่อนค่ะ ต่อไปเป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงหรือว่าหอมแขกนะคะ การทำน้ำจิ้มนะคะ เราจะใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา สัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกขึ้นกับ ความเปรี้ยวนะคะ ถ้าเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยหน่อย ควรจะใส่ประมาณ 2 ช้อนค่ะ แล้วคนให้ละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นค่ะ นี่นะคะ ควรใส่แค่นี้ ขึ้นกับความเผ็ดที่ชอบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ หอมแดงลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมและก็ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ชิมรสดูนะคะ รสชาติใช้ได้หรือยัง ใช้ได้ค่ะ ค่อนข้างเผ็ดไปสักหน่อยนะคะ พริกป่นน่าจะเผ็ดค่ะ ก็ นำหมูที่หมักไว้มาทอดนะคะ ก่อนจะทอด เราจะใส่ นี่ค่ะ ใบมะกรูดซอย ลงไปนะคะ ประมาณ3ใบนะคะ ซอย แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งจับเนื้อหมูนะคะ ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
สำหรับน้ำมันที่ใช้ทอดนะคะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มค่ะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มทนความร้อนได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับอาหารทอดนะคะ
แบบนี้นะคะ ก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราจะทอดด้วยไฟกลางๆนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ เมื่อหมูเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาคนเลยค่ะ เมื่อมันเซ็ตตัวแล้วมันจะไม่ติดกระทะนะคะ เราจะทอดด้วยไฟปานกลางค่ะ หมูจะได้ไม่แข็งค่ะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จะตักขึ้นค่ะ คนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราจะทอดหมูที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เราจะเข้ามาคนนะคะ ต่อไปแล้วมันจะกลับค่ะ จะเสร็จตัวแล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ
หลังจากนั้นเราจะ ทอดใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกแห้งค่ะ เพื่อใช้เป็นเครื่องเคียงนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาของ หมูคลุกฝุ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
นี่ค่ะหมูคลุกฝุ่น
แซ่บๆค่ะ
พร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมูคลุกฝุ่น หน้าตาน่ารับประทานมากเลย กินกับน้ำจิ้มแจ่วนี่นะคะ ใครจะราดลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ทางที่ดีจิ้มดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ
ชิมรสนะคะ นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
รสชาติแซ่บสะใจเลยค่ะ หมูนี่จะออกเค็มหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีรสเผ็ดเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ แกล้มด้วยพริกทอดนี่นะคะ ส่วนน้ำจิ้มรสออกจะเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดๆค่ะ อร่อยเข้ากันเข้ากันค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปทดลองทำดูนะคะ ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ